ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ลิมิตอนันต์ตอนที่ 2 นะครับ ในตอนนี้เราจะลองมาทำตัวอย่างของลิมิตอนันต์กันดู ถ้าใครยังไม่ทราบว่าลิมิตอนันต์คืออะไรลองกลับไปดูตอนแรกกันก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้ โอเค ตัวอย่างที่ 2 นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว เราจะลองมาทำฟังก์ชันยกลิมิตของฟังก์ชัน g ก็คือ g เท่ากับลบ1ส่วน x ลบ3ยกกำลัง2นะครับ แล้วเราอยากจะรู้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน g เนี่ย เมื่อ x เข้าใกล้3จะเท่ากับเท่าไหร่ ในการจะมาหาลิมิตเราก็ สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราจะมาแทนค่ากันดูก่อนนะครับ นี่คือ x นี่คือฟังก์ชัน g สมมุติเราจะหาลิมิต ผมขอวาดกราฟแป๊บนึงนะฮะ สมมุติเราจะหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้3นะครับ คือยังไงเอ่ย ก็คือเราต้องมาหาลิมิตจากด้านซ้ายกันก่อน เราต้องมาหาลิมิตจากทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาด้วยครับ เราเริ่มมาจากทางด้านซ้ายกันก่อนนะครับ ค่าของ3เนี่ย เมื่อ x เข้าใกล้3จากทางด้านซ้ายเนี่ย ค่าของ x เมื่อ x เข้าใกล้3จากทางด้านซ้ายก็คือค่าที่น้อยกว่า3นิดนึง ค่าเช่น 2.9 นะครับ เราลองแทน 2.9 เข้าไปดู เมื่อแทน 2.9 เข้าไปดูเราก็จะได้ลบ1หารด้วย 2.9 ลบ3ยกกำลัง2เราก็จะได้เท่ากับลบ1หารด้วย ลบ 0.1 ยกกำลัง2นี่จะเท่ากับลบ100เพราะว่าเมื่อ0เมื่อลบเนี่ยอยู่ข้างในยกกำลัง2เนี่ยมันตัดกันแล้วก็ลบ1หารด้วย 0.1 ยกกำลัง2ก็จะได้ เป็นลบ100นะครับ ค่าต่อไปที่ใกล้กว่านี้ก็คือ 2.99 2.99 ก็คือลบ1หารด้วย 2.99 ลบ3ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น ลบ1หารด้วย ลบ 0.01 ยกกำลัง2ก็จะเท่ากับลบ1หารด้วย 0.01 ยกกำลัง2ลบเพราะว่ามันอยู่ในยกกำลัง2นะครับ นี่ก็จะเท่ากับลบ 10,000 ลบ 10,000 โอเค เราจะเห็นได้ว่ายิ่งเรา นำ x เข้าใกล้3จากทางด้านซ้ายมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ยิ่ง x เข้าใกล้3จากทางด้านซ้าย มา ยิ่ง x เข้าใกล้3จากทางด้านซ้ายเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ค่าของฟังก์ชัน g เนี่ยจะลดลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะลดลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แปลว่าสรุปได้ว่าการยกลิมิต ของ x เข้าใกล้ 3 จากทางด้านซ้ายนะ x ของฟังก์ชัน g นะครับ จะเท่ากับลบ infinity ทีนี้เราลองมาดูการยกลิมิตของฟังก์ชัน g จากทางด้านขวากันดูบ้างดีกว่า แปลว่าเราต้องมาแทนค่าที่ มากกว่า 3 นิดนึง หรือค่าเช่น 3.1 ก็จะเป็น ถ้าเราแทน 3.1 เข้าไปในฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะได้ลบ1หารด้วย 3.1 ลบ 3 ยกกำลัง2ก็จะเท่ากับลบ1หารด้วย 0.1 ยกกำลัง2ก็ได้เป็นลบ100 เหมือนกับ 2.9 นะครับ เราจะได้ลบ100 ถ้าเราลองเข้าใกล้ 3 มากกว่านี้ก็คือ 3.01 นะฮะ ค่าเช่น 3.01 เราจะได้เป็น ถ้าลอง 3.01 ไปแทนค่า g นะครับ เราก็จะได้ลบ1หารด้วย 3.01 ลบ 3 ยกกำลัง2เท่ากับลบ1หารด้วย 0.01 ยกกำลัง2เท่ากับลบ10,000นี่ก็เท่ากับลบ10,000นะครับ ลบ10,000โอเค เราจะเห็นได้ว่ายิ่งเราเข้าใกล้ 3 จากทางด้านขวามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ยิ่ง x เข้าใกล้ 3 จากทางด้านขวามากขึ้นเท่าไหร่ ค่าของ g ก็จะยิ่งลดลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วระบุโดยการใช้เครื่องหมายลูกศรนะครับ ลดลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แปลว่าลิมิตของฟังก์ชัน g เมื่อ x เข้าใกล้ 3 จากทางด้านขวาหรือ 3 บวกนะครับ จะเท่ากับลบ infinity เมื่อลิมิต 2 ตัวนี้มันเท่ากัน เมื่อมันไปที่ลบ infinity เหมือนกัน เราจะสรุปได้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน g เมื่อ x เข้าใกล้ 3 จะเท่ากับลบ infinity นี่แปลว่าเมื่อยิ่ง x เข้าใกล้ 3 มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ฟังก์ชัน g จะลดลงอย่างไม่มีที่สุด แปลว่าลบ infinity ครับ นี่คือลิมิตอนันต์แบบที่ 2